บ่ายที่ 22 มีนา 65 นะคะ คุณแม่กำลังนำพาลูกๆทั้งหมด 28 ชีวิต อุบาสิกา 15 อุบาสก 3 รวม 18 จะเดินทางมุ่งหน้าไปสู่ศาลอิทธิเดินจงกรมรอบบ่าย เผื่อกลางคืนเดินไม่ได้เผื่อฝนตก เพื่อน้อมอุทิศบุญให้แด่วิญญาณทหารกล้าทั้งหลาย
หลักธรรมคือหลักความจริง แท้ทุกสิ่งใดจะยิ่งเหนือหลักธรรม พระพุทธองค์ทรงย้ำซ้ำ ออกมาชักนำย้ำพร่ำสอนยืนหยัด ตั้งแต่วันตรัสรู้ โลกวิทูรู้แจ้งโลกสรรพสัตว์ มรรคผลนิพพานนรกสวรรค์สารพัด แจกแจงแจ้งชัดไว้ไม่มีคลาดเคลื่อน หาได้ใครเหมือน ไม่บิดเบือนตลอดวันเดือนปีใด โลกจะเวียนเปลี่ยนไป เสื่อมเจริญเช่นไร หลักธรรมไม่ได้เอนเอียง ธาตุสี่ในกาย ทั้งดินน้ำลมและไฟ ถึงวันสลาย ย้ายแยกแตกดับอับปาง ไม่จีรังยั่งยืนแท้เที่ยง แต่ว่าจิตของเรา ไม่ตายร่อนเร่ไปสุดเวียง หากไม่มีเสบียง ได้ผลบุญคอยเลี้ยง คงพบได้เพียงอบายภูมิ ผลบาปบุญทั้งน้อยและใหญ่ ย่อมขยายปกคลุม บาปบุญเราจะเข้ารุม บาปเป็นไฟคอยสุม ส่วนบุญนั้นอุ้มชูใจ